เว็บ0นาฬิกา0นาฬิกา1นาที0นาฬิกา2นาที
เอาแถวนี้ก็ได้อะ กำมือไว้ กำไว้เลย กำไว้เลย กำยังคะ นับดังๆเริ่ม
หนึ่ง
หนึ่งละ
สอง
สองละ
สาม
ยกต่ำๆเงยหน้าขึ้นด้วยนั่นไม่ใช่เลย ยกต่ำๆไม่ใช่ให้สูงอย่างนี้ เอาใหม่นับใหม่ เริ่ม
ฟังอีกหนึ่งเพลงแล้วก็จะโทรหาเค้กเพลงนี้เพลงหมีแพนด้าฟังเปล่า
หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งยัง หนึ่งนับ หนึ่ง
เพลงเดียวนะเพลงนี้เพลงสุดท้ายแล้วนะเกส
สอง สามสามละ
คุยกับเค้กแล้วค่อยฟังต่อคุย
สี่
สี่ละ
กับเค้กการ์ตูนโอเคไหม
ห้า
ห้าห้าละ
หก
อ่ะ เงยหน้า ถัดมา เอานิ้วไว้ใกล้ๆนี้เลยค่ะรับรองมันไม่จิ้มแน่นอนถ้าจิ้มเดี๋ยวครู จัดการมันให้ เอานิ้วไว้ใกล้ๆช่องนี้เลยหนึ่งนับ
หนึ่ง
ยกตามๆหนึ่งละ สอง
สอง
สองละ
สาม
สามละ
เกสกินข้าวเสร็จแล้วเกสขึ้นห้องนอนแล้วเกสก็ต้องแปรงฟันด้วยนะ
สี่ละ ห้า ห้ายัง
ตอนอาบน้ำอ่ะแปรง
ห้า
ห้าแล้ว
ฟันตอนอาบน้ำเข้าใจไหม
เลาะนิ้วเลาะค่ะนิ้วเลาะ เลาะอยู่แถวเดิม
เดี๋ยวปากเดี๋ยวฟันผุนะเนี่ย
แล้วก็มานี่
เกสปวดฟันเนี่ย
นับเริ่ม
หนึ่ง
ดังๆหนึ่งละ
ปวดฟันเลย
สอง
สองละ
สาม
สามละ
เดี๋ยวครูภาษาพาไปถอน
สี่
สี่ละ
ห้า
ห้าละ
หก
เลาะค่ะ กำไว้กำดินสอไว้เอาไม้จับตรงๆค่ะเอาเริ่มนับหนึ่งไม้เริ่ม
หนึ่ง
เอ้าเดี๋ยวเลยอันนึง ไม่ใช่ค่ะอย่าเพิ่ง
อะไรนะคะ
ไม่ใช่จับอย่างนี้นะคะ กำอย่างนี้ค่ะกำลง
ได้แต่ไม่รู้จะไปถอนนะครูมัจฉาถอนให้ได้
นี่เลยต้องแข็งแรง หนูต้องแข็งแรงนะคะเข้าใจไหม
เข้าใจ
ครูมัจฉาเก่งครูมัจฉาเป็นหมอใหญ่เราต้องไปหาหมอเลยหาครูมัจฉาทีเดียวจบ
กำนิ้วให้หมดค่ะไม่ต้องอ่อนนิ้วต้องแข็ง
ใช
เอาใหม่ค่ะ
่ ครูมัจฉาทีเดียวครบจบเลย
เริ่มนะคะเริ่มนับค่ะ
หนึ่ง
หนึ่งละไม่ใช่ค่ะยกต่ำต่ำ ต่ำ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  ต่ำต่ำนะคะ ต่ำต่ำนะคะ หนึ่งละ
สอง
นี่ค่ะสอง สองละ
สาม
สามละ
มีแพนด้ามันปวดตาบ่อย่ตามันก็เลยดำ
สี
สี่ละ
เคสก็จะเป็นเหมือนหมีแพนด้าเคสชอบปวด
ห้า
ห้าละ
ตา
หก
หกนานเห็นไหม
ใช่ไหม
ได้ไหมคะได้หกอย่าง
เอาไหมล่ะ
ได้แล้วค่ะ
เลาะค่ะไม่ต้องไม่แบค่ะหนูต้องอดทนกำไว้ถ้าหนูแบหนูจะมั่วช่องทันทีเลย
อะไรนะ
หนูต้องลาย
หนูต้องกำ
หนูต้องกำอดทนไว้นะคะ
ใช่แล้ว
กำไว้ค่ะเหลือนิ้วเดียวพอเหลือนิ้วเดียวนะคะ เหลือนิ้วเดียวนะคะ
อ่าคุณร้องไม่ถูกแล้ว
เลาะมาค่ะ
ยาว มั่วแล้ว
เริ่มค่ะ
หนึ่ง
หนึ่งแล้ว นี่หนึ่ง
สอง
สองแล้ว
สาม
สามแล้ว
สี่
สี่แล้ว
ห้า
ห้าแล้ว
หก
นี่เห็นไหมคะยกแค่นี้พอไม่ต้องยกสูงเข้าใจไหมคะ
เจ็ด
เลาะค่ะเลาะเลาะแล้วเอานี้มา เริ่มค่ะ
หนึ
ไม่ค่ะ
่ ง
หนึ่งค่ะหนึ่งละ
หมีธรรมดาไม่กดตา
หนึ่งแล้วสองค่ะ
สอง
หมีแพนด้ามันกดตาตามันเลยดำ
เอ้ยนะทำไม อันนี้หนึ่งต่อไปนับสอง สอง
สอง
สองละ
สาม
อ่ะ
สามละ
เดี๋ยวโทรหายายการ์ตู่น
สี
สี่ละ
ก่อน
ห้า
ห้าแล้วหกมาเลาะค่ะ
ห ก
ถึงเวลาคุยกับยายการ์ตูนแล้วนะ
เริ่มใหม่
ป้าน้อยป้าน้อยอยู่ไหนเอ
เริ่มให่ม่
ย
เดี๋ยวชมพู่ค่อยคุยชมพู่เขียนให้ได้ก่อน
เออ
ให้พี่เกตคุยก่อนเนาะ เริ่ม
หนึ่ง
หนึ่ง หนึ่งแล้ว
สอง
สองแล้ว
สาม
สามแล้ว
สี่
สี่แล้ว
ห้า
ห้าแล้ว
หก
เห็นไหมเลาะค่ะ เลาะมาเริ่มค่ะ
สอง
หนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่งละ
สอง
สองละ
สาม
สามละ
สี่
โอ้ยจับยังไงคะดินสอ
เออ บอกหลายครั้งแบบ
จับยังไงคะไม่ใช่พอจับตอนแรกจับตรงนะพอเขียนนานๆไปเริ่มแล้ว
เดิมๆใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะกำ หนูต้องจับให้มันเสมอต้นเสมอปลายสีแล้วนะคะ
แล้วก็ อยู่ไปอยู่มาก็เอากระดาษออกสเลดมั่วเลย
ห้า ห้านับ
ห้า
ห้าแล้ว
อ้าว
ห
ฮัลโหลค่ะคุณยาย
ก อ่ะ แล้วมา
อ๋อพอดีจะโทรวิดีโอกลุ่มนะคะรับให้น้องหน่อยนะคะถึงเวลาเรียนออนไลน์แล้ว โอเคค่ะ
หนึ่งค่ะ หนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่งละ
เจ๊ขยับมาเร็วเพื่อน
สอง
สองละ
มาแล้วขยับมาขยับมา
สาม
สามสามละ
สี่
สี่ละ
ห้า
เดี๋ยวชมพู่ค่อยคุยเขียนจับจับก่อนห้าห้าละ
พูดค่อยมาคุยเกสคุยก่อนขยับมาขยับมาข้างๆขยับมา
ห้าละ หกยัง
หกแล้วค่ะ
มาแล้ว อ่าใช่แล้วนั้น
กำค่ะชมพู่หนูอย่า
ไม่คำไม่คำ
แบ
ใครเล่นเครื่องปริ้นครูเบญจวรรณครูเบญจวรรณจะตัดมือทิ้งเลยนะ
หนูต้องกำไว้ก่อนเข้าใจไหมคะ กำไว้ค่ะกำไว้
เออใช่แล้ว
เริ่มค่ะ
นั่งดี
หนึ่ง
หนึ่งและ
สอง
สองและ
สาม
สามและ
สี่
ๆอืม
สี่และ
ห้ ห้า
เดี๋ยวการ์ตูนจะได้ยินนะห้าละ
หก
เก่งมากเลยอ่ะ
เลย
ละมาค่ะ
เกสเอาขาลง
ชมพู่เก่งไหมคะ
เก่งค่ะ
ดังๆการ์ตูนจะได้ยินเก่งไหม
เก่งค่ะ
อ่ะ
ไม่ได้ฟังเพลงไม่ได้เล่นเกมไม่ได้
ใช่แล้วใช่แล้วใช่แล้ว
นี่อ่ะเริ่มค่ะ
ไม่ได้เรียนเลยเห็นไหม
หนึ่ง
หนึ่งละ
สอง
สวัสดีค่ะเก
สองสองละ
ด
สอง
สาม
สาม
สามละสี่ละ
สี่ ห้า
ห้าละ
หก
เค้กกินข้าวเช้าหรือยัง
ค่อยๆนับช้าๆ จึงจะได้ยินเริ่ม
อ่ะสวัสดีค่ะคุณตา
หนึ่งนับดัง
หนึ่ง
คุณตาไปแล้วคุณตาได้คุย
ๆสอง
สอง
กับคุณแม่หรือยังคะ
สาม สาม
สอง สามสี่
ไม่ใช่ยังไม่ได้ให้จิ้มเลยสี่
อะไรนะคะ
สี่
สี่ละ
อ๋ออ๋อค่ะ
ห้า
ห้าละ
หก
รอครูแจ้งเปิดเทอมก่อนก็ได้ค่ะ อันนี้รอฟังประกาศอีกทีนึงค่ะเดี๋ยวหนูบอกอีกที
เริ่มอะไร หนึ่ง
หนึ่ง
ใช่
สอง
สอง
สองละ
เค้กกินข้าวกับอะไรเค้กถามดิถามเพื่อนดิ
สาม
สาม
สี่
สี่
ห้า
ห้าละ
อ้าว 10:30แล้วนะ
หก หกหกยัง
หก และเมื่อวานล่ะ
เจ๊เขียนได้ยัง
เมื่อวานล่ะ เมื่อวานกินแล้วสิ
มา
เมื่อวานเค้กกินข้าวกับอะไร
ยิ้มด้วย เก่งไหมคะชมพู่
เก่งค่ะ
ชมพู่คนเก่งไหม
เมื่อวานเค้กกินข้าวกับอะไรเกสถาม
ใน การ์ตูนไม่ได้ยินหนูอ่ะ
ชมพู่อย่ากลางอย่าแบ
เอานั่นเห็นไหมเกสทำโทรศัพท์ครูเห็นไหมไอ้เกสทำแป้นพิมพ์ครูเนี่ยเห็นไหมอยู่ดีมันร้องเองเลย
กลางนิ้วเลย เอาใหม่นะคะ
บอกแล้วอย่าทำ
เอาใหม่นะคะเริ่มนะ อะยัง
เอาเลยค่ะ
หนึ่ง
หนึ่ง
เกรดอ้าวทำไม
หนึ่งละ
สอง
ชมพู่ไอ้ทำไมการ์ตูนไม่มาเนี่ยเดี๋ยวครูเบญจวรรณตามการ์ตูนก่อน
สองละ สาม สามยัง
สอง
สาม
สาม
อ่าเดี๋ยวโทรไปใหม่
สี่สี่ยัง
เค้กอย่าเพิ่งวางนะเดี๋ยวครูตามการ์ตูนก่อนแป๊บนึง
สี่ยัง สี่ยัง สี่ยังคะ
โอเค
สี่ละ
สี่
ห้า
ห้า
ห้าละ
หก
ละมา จับตรงๆอย่าแบมือค่ะ
เกดเงยหน้าเกด
หนูต้องอดทนชมพู่เงยหน้าด้วยชมพู่อย่าก้มหน้า มันไม่สวยเลยเงยหน้าสูงๆ
วางมือไปเลย ฮัลโหลค่ะคุณพ่อ
เริ่มค่ะ
ฮัลโหลค่ะอันนี้ครูโทรเข้ากลุ่มแล้วนะคะคุณพ่อเข้าไปในกลุ่มได้เลยกลุ่มที่ชื่อว่าเดี๋ยวนะ
หนึ่ง หนึ่งยัง หนึ่งหนึ่งแล้ว สอง
จำชื่อกลุ่มไม่ได้
สองแล้ว
ที่เป็นห้องเรียนอนุบาล
สามสามแล้ว
สาม
3/64 นะคะครูเบญจวรรณ
สี่
สี่แล้ว
ห้า
ห้าแล้ว
หก
วิดีโอได้เลยนะคะเข้าไปในกลุ่มแล้วก็เปิดวิดีโอได้เลยค่ะ
ใครได้ยินไหมได้ยินไหม เริ่มนะ เริ่ม
หนึ่ง
สวัสดีค่ะ
หนึ่งละ
วางเลยไหนล่ะ
สอง
เอาโทรศัพท์ครูไปไหน
สองละ
สาม
สามละ
สี่
สี่ละ
ห้า
ห้าละ
หก
เอามา
อ้าวเกตมาแล
เริ่ม้
วเกตมาขยับมาแล้วขยับ
หนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่งหนึ่ง
มาลูก
สอ
สอง
ง
การ์ตูนจะมาแล้ว
ส
ส
นะ
าม
าม
สี
ส
ห้า
ห้า หก
หก
เลาะค่ะ
อ้าวเค้กไม่พูดกับเกดเลย
ชมพู่เอา
ฮัลโหล
จับดีๆอ่ะขึ้นแถวใหม่เลย
นี่เราเขียน A ถึง Z แล้วนะ
ขึ้นแถวใหม่ แบมือทำไมกำ
เกดเขาเขียนได้ A ถึง Z แล้วนะ
ไว้ค่ะ
เกด
กำไว้ให้หมดเลย
เกดเขาเซียนแล้วนะ รีบมาเรียนไวๆนะจะได้ทันเกดบอกเพื่อนสิ
เงยหน้าขึ้น
นี่บอล
เอาหน้ายัง
ไม่ได้ทานนะ
เอายังทั้งคู่
เอา
เริ่มเลย
หนึ่ง
หนึ่งแล้ว
สอง
สองแล้ว
สาม
สามแล้ว
สี่
เอาไว้ปริ้นใครทำเครื่องปริ้นครูพังจะไม่ได้เรียนนะ
สี่แล้ว
ห้า
จะไม่ได้มีเครื่องปริ้นใช้นะ
ห้าแล้ว
หก
อ้าวพ่อการ์ตูนเข้าไลน์ไม่ได้
หกแล้ว เรามา
เค้ก
เริ่มนะ เริ่มยัง
ถ้าอย่างนั้นครูเบญจวรรณวางใหม่แล้วเค้กรับ่สายใหม่นะการ์ตูนเข้ากลุ่มไม่เป็นวันนี้ยายการ์ตูนไม่อยู่เค้ก
หนึ ง หนึ่ง
วางให้ครูหน่อย
หนึ่งละ
บอกเรียก เรียกตามาวางให้หน่อยเรียกแล้วค่อยรับสายใหม่
สอง สาม สี่ ห้า
เอาเค้กเป็นบ้าแล้วนะเค้กเนาะ
หก หกแล้วนะ เอาใหม่เริ่มนะ เริ่มนับ
หนึ่ง
หนึ่งละ
สอง
สองละ
สาม
สามละ
สี่
สี่ละ
ห้า
ห้าละ
เค้
หก
เจ็ด
หก
กไปตามเพื่อนแล้ว
หก
ดูนะเค้ก
เอาใหม่นะคะ เอาใหม่นะคะโอเคไหม
ฮัลโหลค่ะคุณตาวางสายให้หน่อยค่ะเพราะว่าจะเพื่อนอีกคนเขาเข้ากลุ่มไม่เป็นนะคะเดี๋ยวหนูโทรไปใหม่ตอนนี้เลยแหละ ค่ะสวัสดีค่ะ
เริ่มค่ะ หนึ่ง หนึ่งยัง หนึ่งยัง
หนึ่งแล้วค่ะ
สอง
สอง
สองละ
สาม
สามละ
สี่
แน่แบมือแกะ สี่ห้า
ห้า
โอ้ไม่
หก
หก
กำไว้หนึ่งสองกำไว้ ได้ไหม
ได้ค่ะ
เอาใหม่นะยัง เริ่มค่ะ
หนึ่ง
หนึ่งละ
สอง
สองละ
เค้กอย่าเล่นคอม
สาม
นี่เห็นไหมเลาะมาง่ายๆเองเนี่ยแล้วก็ปัดขึ้นบนสี่
อย่า เป็นเหมือนเมื่อกี้นะ
สี่
เมื่อกี้มันเป็นอะไรอ่ะ
สี่ละ
ห้า
อย่าแบนิ้วห้า
ห้า
มันเล่นเองเลยเห็นไหม
ห้าละ
หก
เมื่อกี้น่ะมันเล่นเองเลย
หกมาเห็นไหม เอาใหม่
เล่นเอง
มันเล่นเองมันจะไปเพื่อนเลย
ชมพู่กำไว้บอกว่านิ้วเนี้ยกำไว้ให้หมดเลยนิ้วข้างซ้ายเนี้ยกำไว้นะคะ
ต่อไปคอมก็จะพังแล้วก็จะเล่นคอมไม่ได้เลย
เริ่มค่ะ
หนึ่ง
หนึ่งแล้ว
สอง
สองแล้ว
มีกี่ตัว 30เท่าไหร่
สาม
สามแล้วแล้วก็ขึ้นมา
สี
สี่ ห้า
ห้า
หก
สระของอะไร
หก
อ่ะปล่อยดินสอก่อนนั่งเฉยๆ
เออ สระอะสระอาสระ
ปล่อยอย่าเพิ่ง พักก่อน
อะไรให้
พักจับ slate ไว้ จับ slate ไว้ไม่ต้องจับอย่างอื่นเอามือวางไว้บน slate
สระ
ท่องกอไก่ถึงฮอนฮูกให้ฟังดังๆชัดเจนหนึ่งสองสาม
กอไก่1 2 4
ครูเบญจวรรณวางสายไม่มีใครเข้า
จับ slate ไว้
5ขอไข่1
มาเลย
3คอควาย1 3 6งองู1 2 4 5 6 จอจาน2
วางสายวางสาย
4 5ทอชิง3 4ชอช้าง3 4 6ทอโซ่2 3 4 6 ดอ
การ์ตูนทั้งเค้กทั้งการ์ตูนเลยไม่มีใครรับแล้ว
ท่องต่อ
เด็ก ดอเด็ก1 4 5ต่อเต่า1 2 5 6ทอถุง2
ไอเนี้ย คอไออัน วัด
3 4 5 ทอทหาร2 3 4 5 6 นอหนู 1 3 4 5
คือเวลาเราสุ่มให้นะ มันไม่ได้เลยแต่เกสนะเวลาเราสุ่มได้หมดเลย สมมติว่าอยู่ดีเราบอกว่าต่อเต่าจุดอะไร
ใบไม้ 1 2 3
ขอไข่จุดอะไรอย่างเงี้ยมันจะตอบไม่ได้
อย่าจับอย่างอื่น
6 ปอปลา 1 2 3 4 6พอพึ่ง1
เลยการ์ตูนไอชมพู่อะ
2 3 4 ขอขวา 1 3 4
แต่เกสอะตอบได้หมดเลยเกสไม่เล่นครับ เกสได้ทั้ง
ต่อ
6 พอพาน1 4 5
สระอะสระอาแล้วนะ
มา
6พอฟัน1 2 4 6 มอม้า 1 3 4ยอยักษ์1
ปีหลังปีใหม่เกสก็จะอะไรนะครูเบญจวรรณจะให้เกสทำอะไรนะ
3 4 5 6
ปีใหม่ครู
รอ
รอเรือ 1
เบญจวรรณ
เรือ
2 3 5ลอลิง1
จะให้เกสทำอะไรนะ
2 3วอแหวน2 4 5 6สอเสือ2
เขียนอะไร
3 4หอยหีบ1 2 5ออ่าง1 3 5 ลูก1
นี่ไงเค้กมาแล้ว
2 3 4 5 6
การ์ตูนสงสัยการ์ตูนเข้าไม่เป็นถ้าการ์ตูนเข้าไม่ได้ก็ไม่ต้องเข้าแล้ว
ดอเด็กจุดอะไร
เด็ก
ดอเด็กอะไร
จุด
ดอเด็กอะไรหนึ่งอะไร
1 1 2
เค้ก
มัว 1 4
1
ทำไมเค้กเสียง
5
4 5
เค้กได้
ใช่ไหม
พูดให้ครูฟังหน่อยแล้ว
เอาใหม่เอา slate มาอย่าเพิ่งเก็บสิ
ว่าเสียงดังหรือยัง
จะรีบเก็บไปไหนล่ะ ยังไม่ได้บอกให้เก็บเลย
โอเคแสดงว่าครูได้ยินชัดแล้ว
อยากพักแล้วเหรอ อยากพักยัง
อยากแล้วค่ะ
ฮะ
อยากแล้ว
อะไรนะ
อยากแล้วได้ไงล่ะ
ไม่โทรในคอมแล้วเดี๋ยวจะเล่นเกมไม่ได้
ตัวเองยังไม่ได้เลยอ่ะชมพู่อ่ะตัวเองยังไม่ได้เลยตัวเองยังอยากพักได้ยังไงว้าย
เฮ้ยเฮ้ยทำไมจิ้มมือ
ไม่จิ้มหรอก
ถึงอะไรเหรอครับ
เดี๋ยว ตัวเองยังไม่ได้เลยอยากพักไม่ได้เดี๋ยวให้แค่อีก20 นาทีเดี๋ยวจะให้พักละ
เดี๋ยวคุยกับพ่อการ์ตูน
กำมือได้ไหม
กำได้เดี๋ยวจะให้พักละ
ก่อน
อ่ะทำใหม่ค่ะค่อยๆช้าๆช้าๆนะคะ กำไว้ค่ะจับตรงๆไม่ต้องเอียง มันไม่จิ้มมือหรอกแต่จิ้มนิ้วเดี๋ยวครู รับผิดชอบ
มาออก
นะ
เอามือออกเอามือออก
อ่ะนะเริ่ม หนึ่ง
แม่
หนึ่ง
ไม่ใช่ยกอย่างนี้ค่ะไม่ยกสูง
นกเพนกวิน
อย่ายกสูงให้ยกต่ำๆนะคะ
รอตูนก่อนนะเค้กนะคุยกันกับเกสรอก่อนเกสขี้โม้ขี้คุยมากเลย
ให้ยกต่ำๆยกต่ำหรือสูง
ฮัลโหลเค้ก
เราชอบขี้โม้
ยกต่ำค่ะ
บอกเค้กดิเราชอบขี้โม้
อ่ะนะใหม่อย่าเลื่อนโอ้ย
จริงไหมเกดชอบขี้โม้จริงหรือเปล่า
ดีดนิ้วเลย
เอาเงยหน้ามาคุยกับเค้กดีๆ
อ่ะดีๆ อ่ะ
ฮัลโหลเค้ก
เอาใหม่นะ
ฮัลโหลเกดบอกดิ
เริ่ม
ฮัลโหลเค้กวัน
หนึ่ง
หนึ่ง
นี้เค้กท่องกอไก่ให้เรา
หนึ่งละ
สอง
ท่องตามหน่อยสิบอกดิ
สองละ
สาม
สามละ
สี่
สี่ละ
พูดดังๆสิ
ห้า
ห้าละ
ให้เค้กได้ยิน
ท่องตามหน่อยสิ
มือ
พูดไหม
อ่ะ ทำไมช้า
เค้ก ฮัลโหลเค้ก
หนึ่ง
ๆหนึ่งแล้วลงมานี่
วันนี้ท่องกอไก่ให้เราท่องตาม
สอง
เอานิ้วมาใกล้ๆเลยไม่ต้องกลัวมันจิ้มมันไม่จิ้มหรอก
หน่อย
เค้กวันนี้เกดบอกว่าวันเนี้ยเกดท่องกอไก่ให้เกดท่องตามบ้างสิเกดท่องให้เค้กตามฟังทุกวันแล้ว
สองแล้ว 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 สาม สามแล้วขึ้นมานี่ค่ะสามแล้ว
เอาไหม
ดังๆสี่สี่แล้ว
ห้า
สี่แล้วนี่ห้าค่อยๆนับ
หก
เพราะว่าเค้ก
อย่าพึ่งยังไม่ได้จิ้มเลยยังไม่ได้จิ้มอย่าพึ่งนับ
เพราะว่า ถ้าสมมุติว่าครูวางสายไปเค้กไปเปิดฟังวิดีโอที่ครูส่งให้นะมันจะมีคลิปเสียงให้ฝึกท่องกอไก่กอไก่อยู่
อันนี้ห้าใช่ไหมคะ แล้วหนูก็ลงมา แล้วหนูก็ลงมา หก
หก
โอเคยัง เอาใหม่
มันมีคนพูดแล้วเค้กก็ฟังฟังบ่อยๆเค้กก็จะท่องได้เอง
อ่ะนะคะ
โดดิดงโดดิดงโดดิดง
เริ่มยัง หนึ่ง
ให้เค้กเปิดฟังนะกอไก่
ให้เค้กเปิดฟังนะเกดบอก
หนึ่งละหนึ่งละอะไร
พ่อการ์ตูนไม่เข้ามาในกลุ่มเลยถ้าอย่างนั้นเราเลิกเรียนกันเลยเนาะ
หนึ่ง สอง
ครับ
สอง
พ่อการ์ตูนเนี่ยไม่เก่งเท่ายายการ์ตูนเลย
สาม
ไม่เอาออกมาเอาครูเอาออกมาเกดเดี๋ยวเอาเข้าไป
สี่
ท่องสระก่อนได้
ห้า
ท่องสระก่อนได้เกดจะพาท่องใช่ไหม
หก
ครับ
เห็นไหมได้ยัง
อ้าวเริ่มสระ
เอาใหม่นะคะ
เดี๋ยวนะ เค้กพร้อมหรือยัง
หนึ่ง
เอาเกดจะพาท่องนะเอาเริ่มเกด
หนึ่งยัง
สระอาหนึ่ง
หนึ่งพูดสิ
หนึ่ง
หนึ่งละ
สระอาหนึ่งหก
สอง สองพูด
สอง
สาม
สระอีหนึ่งสอง
สาม
สามสามละ
สระอีสองสาม
สี่สี่ละ ห้า
สระอีสองสาม
สระอีสองสาม
หก โอเคไหม เอาใหม่
สระอึสองสี่หก
เอาใหม่ เดี๋ยวจะให้ไปท่องกับเพื่อนแล้ว
สระอือสองหก
เขียนก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาสอนใหม่โอเคไหม เขียนก่อนเดี๋ยวจะให้ไปท่องนะมันหนึ่ง
สระอุหนึ่งสี่
ขนมเค้กเสร็จพี่ปอยก็จะไปอยู่แล้ว
เอาใหม่
สระอูสองห้า
เริ่ม หนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่งละ
สระเอสองสี่หนึ่ง
สอง สาม
สระเอ
สี
สระเอหนึ่งสองสี่หนึ่ง
่ ห้าและ ได้ยัง
สระเอหนึ่งสองสี่
หนึ่ง ดังๆหนึ 1ละ
สอ
2 2ละ
ง สาม
สระแอะ 1261
3ละ อย่าก้มหน้าไม่สวยเลย4
สระแอ 126
ห้า
5 5ละ
หก
อ๋อมันอันนี้ไปใช่ไหมอ่ะ
สระโอ 241
เดี๋ยวเอาศอกขึ้นมาถนัดเปล่า
สระโอ2
นี่หนูต้องเอาศอกขึ้นมาอย่างนี้มันจะได้ถนัดถนัดยัง
สระ
เวลาทำอย่างนี้ห้ามก้มหน้าค่ะ
สระโอ 24
เงยหน้าขึ้นกำไว้นิ้วยังไงกำให้หมดเหลือนิ้วเดียว ก็เก่งนี่ว่าชมพู่นั่นชมพู่ก็เก่งนะเนี่ยใครบอกไม่เก่งอ่ะ
สระอ 1351
เอาใหม่อ่ะเริ่มค่ะ
สระอ 135
หนึ่ง
1ละนิ้วนี้ก็กำค่ะ1 ละ
สระเอ 1461
สอง
เงยหน้าบอกว่าอะไรอย่าก้ม2 3
สาม
สระเอ1461 ตอบ
3 4
สี
เขายัง
่
4ละ
ห้า
ไม่ได้ยินเลยสระ
5 ละ
สระเอ1461
เอ
6
หก
เอาใหม่ค่ะ
สระเอ 146
1
หนึ่ง
2
สอง
สระ
สาม
3
อียะ12351
สี
4
่
สระเอีย 12351
5 5 ยัง
สระเอีย
5
ห้า
12356
5และ6
หก
เห็นไหมเอาใหม่ยังไม่ได้เลย
สระเอีย 12356
ชมพู่ เวลาครูบอกหนูอ่ะ
เอีย 12356
หนูตอนแรกอ่ะหนูจะจับได้ดีนะแล้วพอสักพักหนึ่งหนูก็จะปล่อยนิ้วเก้งๆก้างๆแบบนี้เลยเนี่ยมันจะกำดินสอไม่ได้มันจะเขียน
สระเอีย12345
มันจะทำให้หนูจับดินสอไม่ได้นิ้วแบบเนี้ยหนูต้องกำยังไงดินสอ
สระเอือ 12345
กำยังไงกำอย่างนี้
สระเอีย
กำแบบนี้เลยไม่ใช่ว่าเขียนสักพักหนึ่งแล้วหนูเอามาอย่างนี้
สระเอ 12345
เนี่ยไม่ได้นะอย่างเงี้ยเข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
จับไว้ก่อน
สระ
นิ้วนี้ก็เหมือนกันอย่าปล่อยเวลาหนูเขียนห้ามปล่อยค่ะ
สระอัว 151
ให้มันเหลือนิ้วเดียวพอครูบอกว่าอะไรกำไว้ หนูต้องฝึก
สระอัว 15
หนูต้องฝึกไม่งั้นหนูจะเขียนไม่ได้นะเข้าใจไหมคะ
เข้าใจค่ะ
สระอำ
เอาใหม่
สระอำอะไรครับ
สระ135
1
สระอำ1356
1นับ
หนึ่ง
2
สอง
สระไอ
2 ละ
ส
ไม้
3
าม
สระไอไหม
3ละ
สระไอไม้มาลาย 156
สี่
4 4แล้วอะไร
ห้า
5แล้วอะไร
สระไอไม้โท 1562
6เห็นไหม เอาใหม่นะคะ เริ่มใหม่ค่ะ
หนึ
ตอเตา
1
่ง
235
2
สอง
2ละ
สาม
ไม้เอก 35
3ละ
สี่
4ละ
ไม้โท 256
ห้า
5แล้ว
หก
เก่งมากเลย
ไม้ตี2356
ดูสิดูผลงานก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ครูจะมาสอนใหม่ดูก่อนดูวันนี้ก่อน
ไม้จัตวา 236
ปล่อยก่อนอ่ะมาจับดูสิอย่าเพิ่งเอาสเลสปล่อยสเลสก่อน นี่
อากาศ345
ไม้หันอากาศ 345
เนี่ยที่ครูจับมือหนูเขียนเนี่ย เป็นไง
ตาราง 256
จุดโอเคไหม
โอเค
ตาราง 356
นี่ดูที่หนูเขียนเองเนี่ยเป็นไง
ตาราง 356
เป็นไง เหมือนกับที่ครูจับไหมไม่เหมือนเลย
เหมือนเลย
มายามกจุดสอง
เนี่ยอันบนนี้ครูก็จับเขียนเนี่ยนะ นี่ เห็นไหม
ไม่ได้คูจุดสาม
เห็นไหมเห็นไหมโอเคยัง
โอเคแล้วค่ะ
ตบมือให้ตัวเองหน่อ้ย
เย ตบมือให้ตัวเองหน่อยเอาต่อไปรอชมพู่ก่อนชมพู่จะมาแล้วอ่ะ
ตบมือให้ตัวเอง เก่งมาก โอเค เดี๋ยวไปท่องกอไก่กับเพื่อนนะ
ค่ะ